สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับก็เป็นอีกครั้งกับสาระดีๆของรายการคิดดีสังคมดีนะครับวันนี้เราอยู่ในยุคของโลกที่มีเทคโนโลยีที่ก้าวไกลอย่างมากนะครับ มีอยู่คำคำหนึ่งผมเชื่อว่าท่านผู้ชมเนี่ยน่าจะผ่านหูเรื่องของไซเบอร์ซึ่งไซเบอร์นี่ก็มีเอาไปใช้กันไม่ว่าเรื่องของการ์ตูนหรือหนังหรือแม้กระทั่งการพูดเรื่องของสงครามไซเบอร์แต่วันนี้ไซเบอร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับวิถีขององค์กรยังไงวันนี้ประเด็นที่เราจะสนทนานะครับก็เรื่องความปลอดภัยด้านไซเบอร์นะครับแขกรับเชิญก็ได้แก่ดร.นิพนธ์ นาชินนะครับซึ่งปัจจุบัน ท่านก็เป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทอัลฟาเซ็กจำกัดนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพอพูดถึงไซเบอร์เนี่ย ท่านนิยามง่ายๆแบบภาษาชาวบ้านเนี่ยพอที่จะนิยามภาพพวกนี้ยังไงบ้างครับ
อ่าเราพูดถึงเรื่อง เอ่อความมั่นคงปลอดภัยนะครับ
ครับครับ
ถ้าพูดง่ายๆ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแฮกการแฮกแฮกเกอร์
อ๋อการแฮก
เจาะระบบ
เจาะระบบ
คอมพิวเตอร์ขโมยข้อมูล
ครับ
แก๊งคอลเซ็นเตอร์อะไรพวกเนี้ยครับ
อืมอืมอืมแก๊งคอมพิวเตอร์ก็อยู่ในอยู่ในหมวดของไซเบอร์อะไรด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับถ้าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยก็คือกลุ่มของ cybercrime
อ๋อ cyber crime
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของการโจมตีพวกระบบสาธารณูปโภคพวกนี้ก็จะเป็น cyber attack
อ๋อแต่แต่ละหมวดไม่เหมือนกัน
อ่า ครับไม่เหมือนกันครับ
ครับ
มันก็จะมีกลุ่มมีสาเรื่องของการโจรกรรมข้อมูลทางไซเบอร์ก็มี
อันนั้นก็อีกหมวดหนึ่ง
ก็อีกหมวดหนึ่ง
อ๋อ
มี cyber bully
ครับ
การกลั่นแกล้งทางไซเบอร์ก็อีกหมวดหนึ่ง
คือที่พูดนี่หมายว่าเป็นไซเบอร์ระดับองค์กรหมดเลยใช่ไหม
ครับ ทั้งประชาชนทั้งใช่ครับทั้งองค์กร
ประชาชน
โดนหมด
และประชาชนพอพูดถึงเรื่องความปลอดภัยด้านไซเบอร์เนี่ย พูดง่ายว่าเอาแล้วประชาชนเป็นผู้ user เป็นผู้ใช้เนี่ย
ครับ
ตัวเองเนี่ย จะมีอะไรมาคุ้มครองเรื่องความปลอดภัย
ถ้าเราจะป้องกันในระดับที่เป็น user นะครับสิ่งที่เรียกว่าเป็น
ครับ
อ่ายาสามัญประจำบ้านเนี่ยเปรียบเทียบนะฮะก็คือเรื่องของเครื่องคอมพิวเตอร์หรือจะเป็นโทรศัพท์มือถือเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราต้องมีนะครับก็คือเรื่องของแอนตี้ไวรัส
ครับ ครับ อาๆครับ อ๋อ
ครับเป็นยาประจำสาสามัญประจำบ้านแต่ว่า
ปกติพวกนี้เขาจะให้มาเลยใช่ไหมครับ
เขาอาจจะติดมากับเครื่องเวลาที่เราไปซื้อเครื่อง
อ๋อครับครับครับ
แต่พอพ้นหนึ่งปีไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะหมดอายุ
ครับ ครับครับ
เราก็ต้องไปซื้อ license มา
ครับ
เพื่อ renew ต่อ
ครับครับ
นะครับแต่อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเนี่ย ไม่แพ้แอนตี้ไวรัสก็คือเรื่องของความตระหนัก
ความตระหนัก
เรื่องใช่การรู้เท่าทันภัยคุกคามเพราะว่ามันเกิดขึ้นใหม่ๆตลอดเวลา
อ๋ออย่างนี้สังคมผู้สูงอายุแล้วความตระหนักความรู้เท่าทันก็ไม่จะเป็นจุดอ่อนเหรอครับเนี่ย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ โดยเฉพาะเอ่อเอ่อเอ่อคุณคุณคุณพ่อที่ที่ที่อยู่ที่บ้านดูไลน์ดู
เออ เออ คุณพ่อคุณปู่
ใช่คุณปู่
นน่าจะเป็นเหยื่อมากนะ <laughs> พอพูดถึงภาพองค์รวมเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยที่ว่ามันมีหลายอย่างมีจัดยังไงครับหมวดหมู่บ้าง
เป็นเป็นเหยื่อ <laughs> ครับผมครับ ครับ หมวดหมู่มีอันดับแรกคือไซเบอร์เนี่ย
ครับ
Cyber Security นะครับมีอันดับแรกคือ
ครับ
Cyber Attack
Attack
อันนี้คือส่วนมากแล้วจะเป็นระดับองค์กร
อืมๆ
ระดับธุรกิจที่โดนกัน
จาก จากข้างนอกเข้ามาโจมตี
ทั้งข้างนอกทั้งข้างใน
อ๋อ ข้างในออกไปด้วย
ข้างในออกไปด้วยนะครับ
อ๋อๆ
อย่างเช่น อ่า Insider
ครับ
เป็นพนักงานบางทีไม่ได้ตั้งใจ เปิดช่องทางให้แฮกเกอร์เข้ามาในองค์กร
อ๋อโดยความไม่รู้หรืออะไรประมาท
โดยความไม่รู้ครับผม
หรืออะไรต่าง ๆอ๋อ
ครับ ถ้าเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นกลุ่ม Cyber Crime นะครับ Cyber Crime อย่างที่เรียนไปก็คืออาชญากรรมทางไซเบอร์
ครับ
อันนี้คือกระทบกับเงินละ
อืมๆ ครับ
มาเมื่อไหร่ปุ๊บเสียเงินแน่นอน
ครับ อืมๆ
นะครับ เช่นมาแฮ็กแล้วก็มาเรียกค่าไถ่
อืม
ค่าไถ่ข้อมูล
มี มีข่าวมาบ่อยนะได้ยิน
มีข่าวมาบ่อยมากครับ เกิดขึ้นในประเทศไทยเยอะมากครับ
พอเกิดขึ้น <tsk> พอเรียก เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะ
ก็
แก้ไขอะไรอย่างไร
ใช่ครับ ก็คือว่าหลาย ๆ องค์กรตอนนี้พอโดนเรียกค่าไถ่เนี่ย
ครับ
หลักการที่ดีที่สุดตอนนี้คือการไม่จ่าย
ครับ
การไม่จ่ายค่าไถ่
อืม ๆ
นะครับ เพราะว่าการจ่ายค่าไถ่เนี่ย มันก็จะทำให้โจรเนี่ยเขาได้ใจอะ
อืม
อา
ครับ
คือทีนี้รอบต่อมา รอบถัดไปเขาก็มาอีก
ครับ
องค์กรนี้จ่ายตลอด อา แต่ทีเนี้ย practice ที่ดีคือไม่ต้องจ่าย
พอถ้าเราไม่จ่ายแล้ว มัน ความเสียหายเนี่ย มัน
ครับ
มัน มันจะป้องกันยังไง?
คือการจะจ่ายไม่จ่ายเนี่ยต้องกลับมาพิจารณาดูครับว่าแก๊งโจรที่เขามาเรียกค่าไถ่เนี่ยมันเป็นแก๊งที่จ่ายแล้วจะได้ข้อมูลกลับมาจริงไหมอันดับแรกเลยนะ
ครับ อืมมันมีอะไรการันตีบ้าง
ใช่การันตีไหมอันดับที่สองคือข้อมูลที่เราจะจ่ายไปเนี่ย
อืม ๆ ครับ
นะครับเราเราจะจ่ายเพื่อให้ได้คีย์มาถอดรหัสข้อมูลเนี่ยมันเป็นข้อมูลที่มีความสำคัญหรือเปล่านะครับถ้ามันมีความสำคัญเราเวทดูแล้วกับเงินที่จะจ่าย
อืม ๆ อืม ๆ
กับข้อมูลของเรา
อืมๆ
ก็อาจจะพิจารณาไปในทางที่จ่ายก็ได้
ครับ
นะครับแต่ก็ต้องกลับมาดูว่าแก๊งนั้นมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน
ครับ
นะฮะที่จ่ายไป
อันนี้ประเภท สอง ใช่ไหม?
ประเภทที่สอง
ครับ
ประเภทที่สามเป็นเรื่องของ cyber bully
Cyber Bully
อันนี้เป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งทางไซเบอร์
อ๋อ บุลลีเนี่ย นอกจากบุลลี <chuckles> แบบ Face to Face เนี่ยยังมีบุลลีทางไซเบอร์ด้วย
ใช่ครับบูลลี่ทางไซเบอร์มีการปลอมตัว
อ๋อ ครับ
romance scam ที่เคยได้ยินนะครับปลอมตัวมาเป็น
ครับ ครับ
ผู้ชายนะเป็นทหารอเมริกัน
อาๆ อาๆครับๆๆ
มาจีบแม่บ้านคุยกันผ่านโซเชียลนู่นนี่นั่นนะครับสุดท้ายก็แบล็กเมย์อะไรเงี้ยครับหรือจะเป็นการกลั่นแกล้งปลอมตัวมาในกลุ่มสังคมวัยรุ่น
ครับครับ อืม อือๆ ครับ
เด็กในปัจจุบันเนี่ยมีคนโดนเยอะมากแล้วก็อาจจะถึงขั้นคิดสั้น
ครับ อือ ๆ อือๆๆโอ้โฮเป็นเหยื่อเลยนะ
นะครับอันตรายมากครับเรื่องบูลใช่ครับ
ครับ
เป็นเรื่องสำคัญ
ลแล้วแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ย ไอ้พวกเอไอที่ว่ามาสร้างเหมือนภาพ เหมือนเสียงอะไรต่าง
ใช่
ๆ อยู่ในบุลลีกลุ่มนี้ด้วยเปล่า?
เอ ไอ เนี่ยถูกนำมาใช้ในหลายกลุ่มมากครับ
ครับ ๆ
บูลลี่ก็คือกลุ่มหนึ่งนะทำหน้าทำตาให้เราเสมือนเป็นพระเอก
ครับๆอา
มาคุยเป็นแบบวิดีโอเป็นภาพอะไรพวกนี้ครับปลอมเสียง
ๆ อา ครับ ครับ อือๆ
ได้หมดเลยครับ
บุลลีนี่ส่วนใหญ่กลุ่มเป้าหมายจะเป็นกลุ่มระดับไหน วัยรุ่นหรือว่าผู้สูงอายุ?
ตอนนี้กลุ่มที่โดนเยอะสุดกลุ่มวัยรุ่น กลุ่มวัยรุ่น
มันเป็นจุดอ่อนอะไรของวัยรุ่นที่ทำไมเป้าหมายถึงกลุ่มวัยรุ่น
คือบุลลีเนี่ยมันเป็นเรื่องของการกลั่นแกล้งก็เหมือนสมัยก่อนที่เด็กเขาแกล้งกันนะครับ
ครับ
กลั่นแกล้งกันในโรงเรียนนู่นนี่นั่น
อ๋อล้อชื่อพ่ออะไร <laughs> เออ
อะไรอย่างนั้นแต่ยุคนี้เปลี่ยนใหม่ ผ่านโซเชียลมีเดีย
ๆ อา ๆ
แต่อาจจะแรงมากขึ้น เพราะด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับหรือรูปแบบ
อือ ๆ
ที่เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น
คือยังไงเด็กทุกคนก็ต้องมีพวกอุปกรณ์พวกนี้อยู่แล้ว
ถูกต้องครับ
โอ้
ถูกต้องถูกต้องมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะ
นอกจากเด็กไม่เล่นก็ผ่านไปเรื่องของการบุลลีก็ไม่ ไม่โดน
ใช่ใช่ก็จะปลอดภัยจากเรื่องไซเบอร์บูลลี่
ครับๆ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้ผู้สูงอายุคงไม่โดนบุลลี
<laughs> เป็นไปได้ ครับ
<laughs> นี่กลุ่มที่ สาม ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ว แล้วกลุ่มที่ สี่ในด้าน
กลุ่มถัดไปเนี่ยเป็นเรื่องของการโจมตีในเรื่องของเขาเรียกว่าการโจรกรรมข้อมูล
อ๋อ การ
ทางไซเบอร์
ตั้งใจเลย
ตั้งใจเพื่อโจรกรรมข้อมูลครับโจรกรรมเพื่อข้อมูลด้านความมั่นคง
ครับ อ๋อ นี่จะเกี่ยวมิติความมั่นคงอย่างเดียว
ข้อ ความมั่นคงใช่จะอาจจะ
อ่าหน่วย หน่วยงานของรัฐล้วน ๆ หรือว่า
อาจจะเกี่ยวกับองค์กรด้วยกรณีที่โจรกรรมข้อมูลที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ ไอ พี เรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา
อ๋อ
การออกแบบต่างๆขององค์กรโจรกรรมข้อมูลออกไป
อืม
นะครับคู่แข่ง
แล้วกลุ่มธนาคารด้วยไหม อยู่ในกลุ่มนี้?
กลุ่มธนาคารอยู่นะถ้ากลุ่มธนาคารก็จะมีถ้าถ้าธนาคารเนี่ยจะโดนเรื่อง Cyber Attack เยอะนะครับมีเรื่องของการโดนขโมยข้อมูล
ครับ
Cyber Crime เยอะ
ครับ
นะครับถ้าเป็นเรื่องของการโจรกรรมข้อมูลเนี่ยส่วนมากจะเป็นหน่วยงานความมั่นคง
อ๋อ หน่วยความ
ใช่ครับถ้าเป็น
ถ้าให้คะแนนหน่วยงานความมั่นคงประเทศไทยเนี่ย อย่าง สิบ คะแนนตอนนี้เนี่ย อ่า ความแข็งแรงด้าน ด้านความมั่นคงเนี่ย มันต้องเสริมอีกเยอะไหม?
ถ้าหน่วยงานความมั่นคงในไทยตอนนี้ถ้าเราไปกลับไปดูเรื่องของตัว Cyber Security Index ครับ
ครับ
มีหน่วยงานที่เขาจัดอันดับ I ของ ไอ ที ยู ฮะ
ครับ
อันดับอันดับของไทยเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสอง อันดับที่
หมายถึงทั้งโลกใช่ไหมครับ?
ทั้งโลกทั้งโลกครับก็อยู่ในระดับที่ก็อยู่ในปานกลางระดับปานกลาง
ครับอืม เขามีเขา เหมือนเขา เขามีเกณฑ์ใช่ไหมครับว่าเอ่อ
มีเกณฑ์ มีเกณฑ์กำหนดให้ครับว่าเขาจะดูในแต่ละเรื่อง
อือ ๆ ๆ ครับ
เรื่องนโยบายเรื่องของช่องโหว่เรื่องของต่างๆนานา
แล้วก็ดูสัดส่วนของศักยภาพของบุคลากรที่มีความรู้ด้านไซเบอร์ด้วยไหมในองค์กรนั้น
จะเป็นปัจจัยเป็นปัจจัย
เอาเป็นปัจจัยด้วย
ปัจจัยหนึ่งด้วย
อืม ๆ
นะครับก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างปานกลางไปถึงโอเคนะฮะ
อ๋อครับ
ครับ ในในส่วนของไทยเอง
ครับ อย่างนี้ถ้าไอ้
ฮะ
ใน group ของความปลอดภัยต้องอยู่ใน Top สิบ หรือ Top ห้า ถือว่า
ผมว่าด้วยสภาพแวดล้อมของบ้านเรานะฮะผมว่าอยู่ในระดับที่นี่แหละสี่สิบกว่าขึ้นมา
ครับ ก็โอเคอยู่แล้ว
ก็โอเคอยู่แล้วนะครับถ้าเทียบกับประเทศ
อ๋อ มหาอำนาจ
ในโลกทั้งหมดนะ
ครับ
นะครับอย่างสิงคโปร์บ้านเราใกล้ๆบ้านเราเนี่ยก็อยู่ในอันดับ
ๆอา
top top สิบ
อ๋อ Top สิบ
ใช่ top สิบ
ครอบ สเกล เล็กก็อาจจะทำได้ง่ายทั่วถึง
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับครับ
อ๋อ ครับ อันนี้เหมือนเป็นข้อที่ สี่
ข้อที่สี่
ครับ
ครับ
หมายความว่ามี มีข้ออื่นอีกไหมครับ?
มันก็จะมีในกลุ่มอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการใช้ไซเบอร์
ครับ
ในการ เขาเรียกว่าเป็นการทำเพื่ออุดมการณ์ทางการเมือง หรือเฉพาะกลุ่ม
อ๋อ
อย่างเช่นการทำ อ่า ไอ โอ
อ๋อ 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 คำว่า ไอ โอ นี่อยู่ในกลุ่ม
ใช่ ใช่ครับ
เรื่องของความปลอดภัยทางไซเบอร์เหมือนกัน
ใช่ใช่ครับ Information Operation
มันเชิง ไอ โอ นี่มันเป็นการเชิงรุก รุกเข้าไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้ว แล้วอย่างนี้เรา เราจะรับได้ไง อย่าง
เรื่องของ ไอ โอ เนี่ยมันการการป้องกันดีที่สุดคือเรื่องของความความมี awareness ในการอ่านในการมีความเชื่อต่อสื่อต่อข่าวต่อเนื้อหา
อืม คำว่าคำว่า ไอ โอ นี่ไม่จำเป็นจะต้อง เอ่อ กระทำ เอ่อ เป็นคนทำโดยหน่วยงานรัฐหรือเอกชน มันมีทุกหน่วยเลยใช่ไหมครับ
ทุกหน่วยครับ ทุกหน่วยครับ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคเอกชนเองนะครับบริษัทที่อยากจะทำ
ครับ
marketing อย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ เอาไอโอ
เพื่อ
ไปใช้เชิง Marketing อ๋อ
ก็ไอ โอ มาใช้ใช่ เชิง marketing
อ๋อ
นะครับ หรือจะเป็นหน่วยงานความมั่นคง อยากจะทำไอ
ครับ
โอในเชิงของความมั่นคง
อืม หรือว่าทางพรรคการเมืองจะทำ ไอ โอ ของพรรคการเมืองก็ได้อ๋อ
ใช่ครับ
มันทั้งการเมืองเศรษฐกิจอะไรครบทุกวงจร
มันคือศาสตร์ประเภทหนึ่ง ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ก็จะมีกลุ่มประมาณนี้ครับในเรื่องของไซเบอร์
อืม ครับแล้วให้แนวทางในเรื่องของความตระหนักรู้ได้ไงแบบนี้
ครับ เรื่องของความตระหนักรู้ทางด้านไซเบอร์เนี่ย
ครับ
สิ่งสำคัญเลยครับ คือถ้าโดยทั่วไปนะ พูดถึงมิติของประชาชนก่อนนะครับ
ครับ ครับ ครับ
คือการติดตามข่าวสาร
อืม
ที่มีอยู่ณตอนนี้
อืม
เพราะว่ามันไม่มีช่องทางไหนละนะครับที่ที่จะทำให้เรารับรู้รับทราบถึงภัยคุกคามได้ดีที่สุด
ๆ ครับ ครับ
ณ ปัจจุบันนี้ก็จะมีกลุ่มที่เป็น regulator ทางด้าน Cyber Security ก็คือสกมช
อืม
นะครับที่คอยให้
อือ ๆ ๆ
awareness กับประชาชนอยู่
อ๋อครับ
นะครับนะครับ นั่นคือในระดับประชาชนเนาะ
ครับ ๆ
ฮะแต่ถ้าเป็นระดับ Enterprise ระดับองค์กรเองเนี่ยหลาย ๆ องค์กรก็ถูก regulate โดย regulator นะครับในการที่จะทำให้พนักงานในองค์กรเนี่ยบุคลากรในองค์กรเนี่ยเกิดความตระหนัก
ครับ หมายถึงบุคลากรในองค์กร
อย่างต่อเนื่อง ในองค์กร
แล้วตัวองค์กรจริงๆ วันนี้ในเมืองไทยเนี่ยความตระหนักในเรื่องตรงนี้เนี่ยมีน้อยไหม
คือ
ตัวองค์กรเองอะ
คือตอนนี้ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเรื่องความการสร้างความตระหนักเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่า
เป็นเรื่องของคน
เป็นเรื่องของคนใช่ครับเป็นเรื่องของคน
<laughs> ครับ
คนมีความคิดความรู้สึกมีจิตมีใจของเขาเองจะเชื่อไม่เชื่อมันเรื่องของเขา
ครับ อาๆครับครับ
นะครับบางคนก็เชื่อสุดใจเลยว่าเรื่องของ security มันสำคัญมาก
ครับ
บางคนต้องแบบลงฟังเราแล้วปุ๊บก็เอาแอนตี้ไวรัสมาลงเครื่องโทรศัพท์มือถือ
เออๆ ครับ
บางคนก็ไม่มีข้อมูลสำคัญไม่รู้จะลงทำไม
ๆครับ อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับฮะซึ่งกิจกรรมของการสร้างความตระหนักให้กับประชาชนเนี่ยกับพนักงานเป็นเรื่องที่ต้องทำต่อเนื่อง
ๆครับ ครับ
ทำทุกปี
ครับ
แล้วบางองค์กรนะครับถ้าเป็นข้ามชาติเนี่ย
อืม
เขามีการทำทุกไตรมาสทำเรื่อยๆ
คือเทคโนโลยีมันเปลี่ยนไว
เป็นไว
งั้นรอปีบางทีไม่รู้เปลี่ยนกี่ กี่ กี่ช่วงแล้ว
ใช่ครับไม่พอแล้วก็อย่างเช่นเทคโนโลยี
อืมอืม
เอ ไอ มาใหม่ตอนนี้ใครๆก็พูดถึง
ครับ
ChatGPT
ครับ
พนักงานก็เอา ChatGPT มาใช้ในองค์กร
อืม
แล้วบางทีก็ไป แชทโดยเอาข้อมูลองค์กรใส่เข้าไป ตอนนี้ใส่ไฟล์
อ๋อ
Excel เข้าไปให้คำนวณตัวเลขออกมา
ครับ อ๋อ มันคำนวณให้หมดเลย
คำนวณให้หมด วาดกราฟ
โอ้
นู่นนี่นั่น
เออ ๆ ๆ
อ่า เขียนจดหมาย
ครับ
ทำได้หมด
อืม ๆ
ข้อมูลขององค์กรมันก็จะค่อยๆ leak leak ออกไป
ครับ ๆ
นะครับ สู่พวกนี้นะ
อย่างนี้ก็ต้องมีบริษัทที่ดูแลเรื่องของด้านความปลอดภัยในเมืองไทยยัง ยังมีน้อยอยู่เปล่า?
มีในระดับหนึ่งครับ ตอนนี้ก็คือเอ่อเนื่องจากว่า
ครับ
Security ในประเทศไทยตอนนี้มันมาประมาณ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ
อ๋อครับๆ
แล้วก็มีหลาย ๆ องค์กรที่เริ่มให้บริการ
อืม ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษาด้านความมั่นคงปลอดภัย ผู้ให้บริการในการป้องกันเฝ้าระวัง
เออ คือมันจะมีทั้งฮาร์ดแวร์ ทั้งซอฟต์แวร์
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นด้านบริการที่ปรึกษา
บริการ ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
ฮะซึ่งก็เข้ามาพอสมควรนะครับในในประเทศไทยนอกนอกนอกจากในบริษัทในไทยแล้วนะ
ครับ อืม
ยังมีบริษัทต่างชาติเข้ามาช่วย
อ๋อ ต่างชาติ
ครับ เข้ามาพอสมควรด้วยฮะ
อืม ถ้าพูดถึงสนามในเรื่องของ ของการซื้อขายในสิ่งเรื่องของความปลอดภัยตรงนี้เนี่ย เรียกว่ายังเป็น ส ยังเป็นสนามที่จะเป็น Blue Ocean อยู่หรือเปล่า ในการ การแข่งขันยังน้อย
ตอนนี้ผมว่ามันเริ่มจะเป็นเป็น
เลอะเลอะ
red แล้วครับ red
เริ่มเป็นแล้วเหรอ <laughs>
<laughs> เริ่ม red แล้วครับ
เอ๊ะ จริง ๆ พอพูดถึงเรื่อง Anti Virus ไอ้พวกนี้ น มีความเป็นไปได้ไหมว่า นโยบายของรัฐบาลเนี่ย คือประชาชนเนี่ยเขาอาจจะกำลัง การ มีกำลังทรัพย์ไม่พอ แต่ว่าถ้ารัฐบาลอาจจะทำในเรื่องของการแจกนี่มีความเป็นไปได้
อันนี้เป็นแนวคิดที่ดีมากเลยครับ
ครับ
มันผมว่ามันเป็นพื้นฐานที่รัฐบาลต้อง support
ครับ
ให้กับประชาชน
อือ ๆ
มันเหมือนแบบ support เรื่องของยา
อืม
สามัญอะไรเงี้ยนะครับ
อือๆ
หรือวัคซีนอะไรเงี้ย
ใช่ ๆเอาเป็นวัคซีนทาง
อา
ทางไซเบอร์
ใช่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 ครับ
เออ
ก็มีการพูดถึงกัน แต่ว่าโอกาสที่จะเกิดขึ้นผมว่าอาจจะใช้เวลาอีกพอสมควร
ครับ ๆ อืมๆ มันติดด้วยปัจจัยอะไร หนึ่ง จะต้องใช้งบประมาณเยอะ หรือว่าอะไรยังไง?
ผมว่างบประมาณนี้อันดับแรกเลยครับ <laughs> อันดับแรก
อ๋อ เหรอ เอ๊ะ ปกติในเรื่องของตัวนี้เป็นการลงทุนครั้งเดียวหรือเปล่า?
ไม่ครับทุกปีครับ
ทุกปี อ๋อ ต้องมีการพัฒนาตลอดเลย
ใช่ ต้องมีการ license จ่ายค่า license
License อ๋อสำคัญ License ด้วย
ใช่ หรือเราอาจจะพัฒนาแอนตี้ไวรัสขึ้นมาเองเป็นของชาติ
อา ๆ มีความเป็นไปได้ไหม?
ก็ ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้
อย่างนี้ประเทศก็ต้องมีหน่วย หน่วยงานไซเบอร์ด้านนี้โดยเฉพาะเปล่า สร้างวัคซีน สร้างอะไรต่าง
ต้องมีหน่วยงานที่ทำวิจัย อาร์ แอนด์ ดีเรื่องนี้โดยเฉพาะ
ๆ ครับๆ จริง ๆ มันกระทรวงไหนควรจะเป็นเจ้าภาพหลักเรื่องนี้
กระทรวง ดี อี ครับ
กระทรวงดีอี
ใช่ครับ ต้องเป็นดี
อ๋อ
อี เรื่องดิจิทัลต้องเป็นกระทรวงนี้เลย
ครับ
<laughs> ครับ
แล้วมีทิศทางที่จะเกิดพวกนี้ไหมครับ?
ผมผมผมยังไม่ไม่มั่นใจว่าจะมีหรือเปล่าครับ
ครับ
แต่เคยได้ยินว่ามีการพูดคุยกันในเรื่องนี้
ครับ อือ ๆ ๆ ๆ
ในวงนักวิชาการ
ครับ ๆ
อาจารย์ตามมหาวิทยาลัยท่านก็บอกว่านี่คือพื้นฐานที่รัฐควรจะ support
อืม ๆ
แต่ก็ดูกันนะก็ยังไม่มีรัฐประเทศไหน support นะตอนนี้ในเรื่องนี้
เออๆ
นะครับ
เรียกว่ามันเป็น เรียกว่าเป็นหมอทางไซเบอร์นะ
หมอทางไซเบอร์
นอกจากกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ <laughs> แล้วโดยประสบการณ์
ใช่ใช่
ข ของดร.นิพนธ์เนี่ย
ครับ
<tsk> ผ่านมาเนี่ย ลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องของไอ้ความปลอดภัยเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยเขามีจุดอ่อนอะไรยังไง?
จุดอ่อนเลยเนี่ยที่สำคัญเลยนะครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงระดับ Enterprise นะครับผู้บริหาร
ครับ
ผู้บริหาร
ตระหนักหรือเปล่า หรือว่าไม่เข้าใจไม่รู้
ใช่ ความความความไม่เข้าใจของผู้บริหาร
เป็นคนรุ่นเก่าหรือเปล่า
ผู้บริหาร
มีส่วนไหมครับ
อาจจะ อาจจะมีส่วน
ครับ
อาจจะมีส่วนอาจจะมองว่าเฮ้ยงาน Cyber Security มันคือเรื่องของ ไอ ที
ยังมองความเสียหายไม่ออก
มันคือเครื่องคอมพิวเตอร์มองความเสียหายไม่ออก มันคือ
อ๋อมอง มองไปอย่างนั้น
มันคือซอฟต์แวร์ทำไมมันไม่มีอะไรอ่ะก็เลยก็เลยไม่ได้ความสำคัญพอไม่มีความสำคัญเสร็จปุ๊บงบประมาณก็ไม่มีในเรื่องนี้
ซอฟต์แวร์ อ๋อ ครับ อืม
พอไม่มีงบประมาณก็ถูกโจมตี
ครับ
ถูกโจมตีแล้วค่อยมาอุ้ยทำไงดีมาแก้ไขทีหลัง
อืมๆ อือ ๆๆ
นะครับแต่ทีนี้เนี่ยก็จะมีกลุ่มผู้บริหารกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นมืออาชีพ
อืม ครับ อือ ๆ
ท่านก็จะมองเห็นความเสี่ยงละ
อือ
เฮ้ยองค์กรของเราไม่ได้ละถ้าโดนโจมตีเกิดความเสียหายภาพลักษณ์ชื่อเสียง
ๆ ครับ อือๆครับ
ก็มีการ invest ในเรื่องของ Cyber Security
ครับ
ตรงนี้ครับครับ
พอพูดถึงองค์กรที่ ที่ ที่มีเกี่ยวข้องกับประชาชนไม่ว่า การประปา การไฟฟ้านครหลวง หรือภูมิภาค หรืออะไรต่าง ๆ เนี่ย ที่มี user คือประชาชนเป็นผู้มาใช้บริการ มีเยอะแยะอย่างนี้ ตรงนี้เนี่ย หน่วยงานเหล่านี้เขาตระหนักเรื่องพวกนี้บ้างไหม?
หน่วยงานเหล่านี้ถือว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศ
ครับ
นะครับด้วยด้วยความที่เขามีบทบาทแบบนี้เนี่ย
ครับ
เขาก็มีความตระหนักโดยตัวเองแหละ
อืม อืมๆครับ
นะครับว่าเขาต้องให้บริการอย่างต่อเนื่อง
ครับ
ข้อมูลของประชาชนที่อยู่ในระบบของเขาเยอะแยะมากมาย
ครับ อันนี้ก็ ก็เรื่องของไอ้ พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยใช่ไหม?
พรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยพรบไซเบอร์แห่งชาติด้วยก็เข้ามา
ครับ
regulate
อ๋อ ไซเบอร์แห่งชาติก็จะมี พรบ
ใช่ครับ
ครับอืม
เข้ามาช่วย regulate ให้เขาเนี่ยมีความปลอดภัยมากขึ้น
ครับ
จากเดิมที่เขาเคยทำสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
อือๆครับ
หน่วยงานที่ว่ามาทั้งหมดนี้คือทำ security มาเยอะมากครับ
ไม่ใช่ไม่ทำ คือทำแต่ว่ายัง
ทำ
ยังไม่ให้
ครับ
ความสำคัญจริงจังหรือไงครับ?
อาจจะยังไม่ได้แบบเขาเรียกว่า
ทุ่ม
ทุ่มทุ่มทุนมากนัก
ครับ
นะครับแต่ว่าบางทีก็อาจจะมองว่าโอกาสที่เราจะโดนสมัยก่อนนะฮะถ้าที่ผมทราบมาก็คือว่าอาจจะมองว่าระบบที่ใช้เนี่ยไม่ได้ไปเป็น
ครับ
ไอ ที มากนักไม่ได้เป็นดิจิทัลมากนักยังเป็น manual อยู่
อือๆ อืม อ๋อยัง
อ่า
ยังอยู่ระหว่างช่วงเปลี่ยนผ่าน
ช่วงเปลี่ยนผ่านแต่ตอนนี้เขาเริ่มที่จะทำ
ครับ
Digital Transformation
ครับครับ
ทำให้ระบบเขาออนไลน์
ครับ ครับ
ดังนั้นการโจมตีทางไซเบอร์ก็จะมากขึ้น
ครับ
ก็เลยเข้ามาโฟกัสมากขึ้น
ครับ ครับ
ครับ
อย่างนี้ถ้าส่งเสริมให้เรื่องของความปลอดภัยกับองค์กรและประชาชนจริง ๆ เนี่ย นอกจากไอ้วัคซีนไซเบอร์แล้วอะ
ครับ
มีความเป็นไปได้ไหมว่า ถ้าประชาชนเนี่ย เอ่อ เอ่อ ซื้อในเรื่องของพวก พวกนี้ แล้วก็ได้ลดภาษีพิเศษเพื่อจูงใจให้ทุกคนเนี่ยได้ป้องกันตัวเอง
โอ้เรื่องนี้ก็เป็น concept ที่ที่ดีมากเลยครับคือก็มีการคุยกันอีกเหมือนกันว่า
ครับ ครับ
ถ้ามีเรื่องของการทำเรื่อง security ภายในองค์กร
อาๆ
อ่าก็จะมี tax benefit ให้
นั่นน่ะสิ มันน่าจะเป็นประโยชน์นะ
อ่า เป็นแรงจูงใจอันนึงนะครับที่ทำให้ภาคธุรกิจ
อืม ๆ ครับ ครับ
เขาพยายามที่จะทำให้ตัวเองมีความปลอดภัย
อืม
นะฮะ
ครับ
ครับ
พอพูดถึงแน่นอนว่าเรื่องของความปลอดภัย คือไซเบอร์เนี่ยตอนนี้อยู่ในทุกส่วนแล้ว แล้วก็ความปลอดภัย แต่ว่าความปลอดภัยการดูแลรักษาความปลอดภัยในองค์กรได้ต่าง ๆ เนี่ย แน่นอนว่าสัดส่วนของบุคลากรที่มีความรู้ทางด้านไอที หรือทางด้านความปลอดภัยตรงนี้ขององค์กรเนี่ย ถ้าพูดถึงบุคลากรตอนนี้ประเทศเรายังยังเพียงพอหรือขาดแคลนไหมครับ
ขาดแคลนมากครับ ต้องต้องเรียนว่าเรื่องของบุคลากรทางด้าน Security เนี่ย
ครับ
ตอนนี้ทั่วโลกขาดแคลนหมดเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยทั่วโลก
ใช่ครับ
อ๋อ
ทั่วโลกทั่วโลกเลย
เอ๊ะอย่างนี้มหาลัยก็ต้องให้ความสำคัญนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ ตอนนี้ตอนนี้เอ่อมหาวิทยาลัยก็เริ่มมีหลักสูตรทางด้านความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์
อ๋อ
หลาย ๆ มหาลัยตอนนี้มีประมาณหก หก มหาวิทยาลัย
ครับ
นะครับที่เริ่มตั้งหลักสูตรปริญญาตรีระดับปริญญาตรีปริญญาโทขึ้นมา
อืมๆๆๆอืม
เพื่อป้อนบุคลากรเข้าสู่ภาคธุรกิจ
ครับ อืมๆคือถ้ารอสี่ปีกว่าจะผลิตมาได้แล้วมันมีเส้นทางเรียกว่าเรียนแบบ
นะ อ่าครับ ก็จะมีในลักษณะที่เป็นหลักสูตร หลักสูตรที่เป็นหลัก
สั้น
หลักสูตรระยะสั้น
ครับ
เพื่อ train ออกมาแล้วให้มีความรู้ทางด้าน Cyber Security เข้ามาทำงานในแต่ละองค์กร
ครับ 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 มันมีองค์กรเอ่อหรือว่าบริษัทไหนบ้างไหมครับที่ว่าสร้างหลักสูตรระยะสั้นเพราะว่าไปรอให้เรียนมหาวิทยาลัยสี่ปีเนี่ยอาจจะช้าไป
ตอนนี้มีหลายองค์กรนะครับใช่ครับที่ให้บริการด้านนี้เลยครับทำเป็น
มีใช่ไหมครับอืมๆ
career path เลยว่าอยากจะเข้ามาอยู่ในวงการ Cyber Security ในตำแหน่ง
ครับครับ
Junior ต้องเรียนอันนี้
ครับ อาๆๆ
อ่า Senior เรียนอันนี้
อาๆ
Manager เรียนอันนี้
ครับครับ
มี Certificate ระดับสากลให้ด้วยครับ
ครับ อืมๆๆ
ครับเพื่อ make sure ว่ามีความรู้มีทักษะจริงๆในการทำงาน
ครับ ครับครับ ออันนี้เป็นเรื่องที่ทักษะที่มาสามารถเห็นได้เพราะว่ามันจับต้องได้
จับต้องได้
อืม
แต่ว่าค่าตัวพอผ่านการอบรมค่าตัวของคนไซเบอร์ก็จะสูงขึ้น
ครับ
เพราะว่าขาดแคลน
คำว่าขาดแคลนเนี่ยถ้าจะผลิตให้พอกับประเทศไทยคิดว่ามันยังต้องใช้เวลาอีกหลายปีไหม
โอ้ผมว่าหลายปีมาก
โอ้อย่างนี้ประเด็นนี้ก็น่าสนใจตรงที่ว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งในเรื่องอ่าถ้าเรียนแล้วไม่ตกงานแน่ๆมีรายได้ดีเงินเดือนดี
ครับ แน่นอน ใช่ครับ
โอ้จริงๆมหาลัยก็ตอนนี้คนที่เข้าเรียนมหาลัยก็มีน้อยลง
ถูก
เออประเด็นนี้ก็น่าจะ
ใช่
เป็นจุดขายของมหาลัยได้นะครับ
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
อืม
มหาลัยมหาลัยหลายมหาลัยเลยมีการตั้งหลักสูตรนี้ขึ้นมา
แล้วบทบาทอย่างของบทบาทของบริษัทคุณนิพนธ์ก็ดีหรือว่าบทบาทของกลุ่มนี้เนี่ยอ่ามองเห็นตรงนี้ที่จะเข้าไปผลักดันเรื่องของการศึกษาอะไรบ้างไหมครับ
ตอนนี้เรามีการทำ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัย
อ๋อมีค
มีครับ
อืมครับ
แล้วก็ไปตั้งหลักสูตรปริญญาตรี
อ๋อๆๆหมายทำร่วมกับระหว่างบริษัทเอกชนมหาลัยโอ้แบบนี้ก็แข่งมีเอาประสบการณ์หรือเอาอะไรความเชี่ยวชาญไปช่วยได้เลย
ตาม ทำร่วมมหาลัย ครับ ใช่ๆแล้วเราก็เข้าไปเป็นอาจารย์สอน
ครับ
ในมหาวิทยาลัย แล้วก็มีทุนการศึกษาให้น้อง
อืมๆๆ อ๋อมีทุนการศึกษาด้วยอ๋อๆอย่างนี้เรียนด้วยทำงานด้วยก็เพราะว่ามันสามารถไปใช้งานระหว่างเรียนได้เลย
ครับ ครับๆตอนนี้ ได้เลยครับ ได้เลยครับ
สามารถสร้างรายได้ได้ทันทีโอ
ถูกต้องครับว่าทำงานที่ไหนก็ได้
้ ครับๆ
นะครับ
ครับอืมครับ
ครับตอนนี้ก็เริ่มมีหลายมหาวิทยาลัยที่เราเริ่มที่จะเข้าไปทำ เอ็ม โอ ยู
ครับๆ
หลักสูตรจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งก็ลักษณะก็มีความใกล้เคียงกัน
คือชื่อชื่อเบนหลักของหนังสือคือความปลอดภัยทางด้านไซเบอร์ใช่ไหมครับ
เอ่อหลักสูตรปริญญาตรีด้านการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์ครับ
อ๋อการรักษาความมั่นคงปลอดภัยทางไซเบอร์อืม
ใช่ใช่ครับใช่
ก็น่าสนใจแหมกำลังคุยเรื่องนี้สนุกแล้วท่านผู้ชมครับเวลาหมดแล้ว
ครับ <chuckles> ครับ
อยากจะอ่าให้คุณให้ดรนิพนธ์ช่วยฝากท่านผู้ชมว่าวันนี้ไซเบอร์เนี่ยอ่ามันเหมือนดาบสองคมทั้งเป็นประโยชน์ มีคุณหนักแล้วก็มีโทษนั้นถ้าเราไม่ตระหนักตระหนักรู้เนี่ยอยากให้คำแนะนำในเรื่องของเอ่อเรื่องของด้านไซเบอร์ครับเชิญเลยครับ
ครับผมก็ในเรื่องของไซเบอร์ผมก็อยากจะฝากให้กับท่านผู้ชมนะครับในการติดตามนะครับข่าวสาร ซึ่งมันออกมาทุกวันในตอนนี้นะครับเราต้องมีการติดตามแล้วก็รู้หลักวิธีการป้องกันตัวเองให้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ เวลาที่เราจะคลิกอะไรดาวน์โหลดอะไรเนี่ยนะครับเข้ามาในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราหรือว่าเราจะแชร์ข้อมูลอะไรเนี่ยให้มีสติ นะครับทุกครั้งคิดให้รอบคอบนะครับตอนนี้มีอาชญากรทางไซเบอร์เยอะแยะมากมายนะครับถ้าเราไม่ระวังอาจจะตกเป็นเหยื่อของบุคคลเหล่านั้นได้ครับผม
ครับท่านผู้ชมครับก็เรียกว่าเป็นสาระที่น่าสนใจโดยเฉพาะมันอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันที่จะทำให้ตัวเองปลอดภัยนะครับที่ไม่ถูก เป็นเหยื่อหรือว่าเป็นการถูกล่อลวงจาก แฮกเกอร์หรือคนไม่หวังดีต่างๆวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านดรนิพนธ์นาชินเป็นอย่างมากนะครับที่ให้ความรู้ครับ
ครับ ยินดีครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ Facebook Instagram หรือ YouTube วันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างมาก สวัสดีครับ